เล่า,ลาตอนที่เป็นสิวหนักๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนั้นเป็นยังไงบ้างตอนนั้นทับเศร้ามากค่ะต้องยกกระจกเอาไปจั่ห้องเลยแต่ว่ามีการสอไม่การสองใช่ <ขอ S 1> รู้สึกจิตใจไม่ค่อยดีแต่ว่าเวลาเรามากดสิวใช่ไหมคะพี่ๆคือเขาแบบน่ารักคือเขาจะบอกว่าถ้าเจ็บแบให้แบบว่าให้บอกว่าพักก่อนได้เขาก็จะแบบไม่กดย้ำๆแต่ว่าพอเราสักพักก็่าชวนกูยชวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเริ่มรู้สึกหายเจ็บตรงนี้เราเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ลองเปลี่ยนตรงนี้เปลี่ยนที่จะได้ไม่เจ็บนใช่มัคะ ก็ช่วยพี่เขาพี่ก็ช่วยเราะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ากดแบบไม่หมดครั้งนี้เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะเหมือนแบบเราเอามาถุงถุงไปเรื่อยเดบ๋ค่อยๆกดกันไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ดีขึ้นดูแลตัวเองร่วมด้วยใช่ไหมพี่แนะนำให้ปองหนอนแล้วก็กินอาดีท็อกซใช่แล้วก็จะมีอันนึงโปรไบโอติกใช่ตัวนี้จะเติมจุลินทรีย์ให้กับลำไส้แล้วก็จะลดการเกิดสิวใหม่ด้วยแล้วก็ทำให้ผิวเราแบบเนียนนุ่มลื่นด้วยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปกินด้วยทาด้วยใช่มากดด้วยรักษาด สิวแห้งหายเร็วคือถ้าสิวเราหายช้ามันจะเหลือรอยแเป็นรอยแดงรอยดำแล้วก็หลุมสิวสุดท้ายเดี๋ยวถ้าสิวเราแห้งปุ๊บมันก็เหลือหน้าเราก็ไม่ใส่อยู่ดีเพราะฉะนั้นการฉายแสงจะทําให้หน้าเรา สิวหายเร็วขึ้นแล้วก็น่าใสขึ้นตอนนี้ก็แบบออกบ้านแบบว่าหน้าสดได้บ้างแต่ว่าอั่ใลแล้วกใช่ทัดีใช้เพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นสิวนะคะต้องมาที่ทรีีโอเลยนะใช่มีหลายสาขาทั่วประเทศแล้วก็ทักปรึกษาทางแชทได้ตลอดเลยอย่าลืมติดตามความรู้ดีๆในช่องติ๊กตอกเยอะเลยนะคะแล้วก็มีรายถามกันมาในติ๊กตอได้เลยค่ะบ๊ายบาย ครีโอเลต้าระวังแมลล็อกเป็นแบบด้วยนะเจอ